สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแกงหน่อไม้ใบยะนางกันนะคะ จากครัวแม่แดงค่ะ ก่อนหนึ่งก็เอาหน่อไม้สับ ลงไปต้มกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ น้ำต้ม น้ำร้อนนะคะ เอาความชื้นออกค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำใบยะนางไว้แล้วนะคะ ก็ลงเครื่องแกง มีหอมแดงตะไคร้พริกสด แล้วก็ข้าวเบือตามพอหยาบค่ะ แล้วก็ต้มให้เครื่องแกงสุกก่อน ปรุงด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็แม่แดงจะใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ จะได้หอมๆ พอดีข้าวคั่วมีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาอีกทีนึงค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไปจริงๆใส่ ใส่ฟักทองไปก่อนแล้วนะคะ พอดีกลัวเขาเละก็เลยเอาขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ตามลงไปเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ทำหลายครั้งแล้วนะคะเนี่ยมีรอบเนี้ย น่ากินที่สุดแล้วล่ะค่ะ แก้ตัวหลายรอบแล้วล่ะค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยรอบนี้ค่ะ พอสุกผักสุกแล้วก็ใส่ ใบชะอม ใบชะอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักนะคะ พอใส่ใบแมงลักก็หอม
ทำให้ผมคนผ่านศูนย์ผ่าน
นี่ค่ะใบแมงลักหอมมากๆเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้ว นะสีสันน่ากินมากเลยค่ะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนทำไม่เป็นก็ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวก็เก่งเองนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มีการใส่พริกโดดลงไปด้วย เสร็จแล้วค่ะ ครัวแม่แดง เสร็จแล้วหม่ำได้